สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกับช่อง Art Photography นะครับผม วันนี้เอาใจสายฟรีนะครับผมสำหรับ การเล่นพาร์ทนะครับ UCL 22 ถึง 23 นะครับ ผมได้ผู้เล่นเพิ่มเติมได้แก่ดิโอโก้ โชต้านะครับผมจากทีมลิเวอร์พูลนะครับ และ โรดริโก้นะครับจาก เรอัลมาดริดนะครับผม จะขอพูดถึงสเปคสั้นๆนะครับของดิโอโก้ โชต้านะครับ เล่นในตำแหน่ง LW นะครับผมมีค่า OVR อยู่ที่ 122 นะครับ ถนัดเท้าขวา 5 เท้าซ้าย 5 นะครับ มีค่า skill move อยู่ 4 ดาวนะครับ มีค่าความเร็วอยู่ที่ 159 แล้วเร่งความเร็ว 132 นะครับ การทำประตู 155 พลังยิง 150 นะครับผม ส่วนโรดริโก้นะครับ ถนัดเท้าขวา 5 เท้าซ้าย 5 นะครับผมในตำแหน่ง RW นะครับ มีค่า V 124 นะครับ มีการเร่งความเร็วอยู่ที่ 164 มีการเร่ง มีความเร็วการวิ่ง 142 นะครับ การทำประตู 143 พลังการยิง 145 นะครับ การส่งลูกใกล้ 123 การส่งลูกไกล 129 การมอง 136 นะครับ มีคุณสมบัติความสูงอยู่ที่ 174 นะครับ มีการขยันในการบุกกลาง ความขยันในการตั้งรับกลางนะครับ ผลจะเป็นยังไงนะครับ กับผู้เล่นที่ได้ทำการเข้าทีมมานั้น ให้เพื่อนๆติดตามรับชมไปพร้อมๆกันนะครับผม ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
You can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. And even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit.